แทบช็อกจงอางบุกบ้านสองวันซ้อนวันแรกตัวเมียวันต่อมาตัวผู้คอหวยแห่ส่องเลขบ้าน สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ จงอางตัวเดียวบุกบ้านก็หัวใจจะวายแล้วนะคะนี่บุกบ้านทั้งสองตัวเลยนะคะ ครั้งแรกเป็นตัวเมียนะคะ ครั้งที่สองมาตามคาดเลยนะคะเป็นตัวผู้นะคะสงสัยมาตามหาตัวเมียนะคะ เหตุการณ์งูจงอางบุกบ้านรายนี้นะคะเกิดขึ้นที่ อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ที่บ้านเขาลอยเสือนะคะ ชาวบ้านบอกว่างูจงอางบุกบ้านถึงสองวันซ้อนเลยนะคะ เลยแจ้งกู้ภัยมาจับเป็นการด่วนเลยนะคะ หน่วยบรรเทาสาธารณภัยมูลนิธิการกุศลตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนายสำเริงม่วงยาเกษตรกรชาวไร่อยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบทับหนึ่ง หมู่ที่สิบหก บ้านเขาลอยเสือตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะบอกว่ามีสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ บุกรุกเข้ามาในบ้านนะคะเป็นที่หวาดผวาให้กับคนในบ้านนะคะ จึงรีบไปตรวจสอบนะคะเจ้าหน้าที่จึงไปตรวจสอบพร้อมอุปกรณ์การจับงูนะคะ พบสัตว์เลื้อยคลานนะคะดังกล่าวเป็นงูจงอางขนาดใหญ่นะคะมีความยาวกว่าสองเมตรเลยนะคะจึงทำการจับ ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ นอกจากนี้นะคะเจ้าของบ้านเล่าว่าเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมานะคะก่อนหน้านี้มีงูจงอางขนาดใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้าน ใกล้เคียงกันนะคะเป็นตัวใหญ่ร่วมประมาณยาวประมาณสี่เมตรนะคะคาดว่าจะเป็นตัวเมียนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้จับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะคะ ต่อมานะคะในวันที่ยี่สิบเมษายนที่ผ่านมานะคะ ก็ปรากฏว่ามีงูจงอางขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ เลื้อยเข้ามาในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะคาดว่าเป็นตัวผู้นะคะ ซึ่งชาวบ้านบอกว่าแถวนี้เจองูจงอางจำนวนมากเลยนะคะเลื้อยเข้ามาที่บ้านคนบ่อยครั้งนะคะ แล้วก็ชาวบ้านบอกว่าการที่งูสองตัวก่อนหน้านี้น่าเป็นตัวเมีย แล้วครั้งนี้เป็นตัวผู้น่าจะเป็นคู่กันตามหากินตัวเมียนะคะตัวผู้ตามหากินตัวเมียเพื่อจับคู่ผสมพันธุ์กันนะคะขณะที่ชาวบ้านนะคะส่องเลขบ้านเป็นการด่วนเลยนะคะ เขาบอกว่างูเข้าบ้าน จะให้โชคนะคะเลขบ้านจะให้โชคนะคะย้ำอีกครั้งนะคะ เลขที่บ้านคือ เจ็ดสิบทับหนึ่ง หมู่ที่สิบหกนะคะนี่เลยนะคะงูอะไรก็ให้ห่างไว้ก่อนนะคะยิ่งงูจงอางยิ่งพิษร้ายนะคะเรื่องของโชคมาทีหลังนะคะแต่ต้องเจองูอย่าไปจับเองนะคะต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาจับนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะบริเวณแถวนี้นะคะเขาบอกว่า กองบินสี่ตาคลีนะคะ เคยนำภาพงูจงอางไปติดไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในกองบินด้วยนะคะ แสดงให้เห็นว่าในพื้นที่มีงูจงอางชุกชุมนะคะ พบเห็นได้บ่อยครั้งนะคะ นี่เลยนะคะ อยู่ในเขตนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ งูจงอางเยอะ ถ้าพลาดพลั้งมาอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ เพราะว่างูจงอางมันมีพิษร้ายนะคะ นี่เลยนะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ